สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผม Sir Uric เช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Survival Island Evolution นะฮะ สิ่งแรกที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ก็คือการล่านะครับ ล่าโดยการใช้ธนูนั่นเอง ดูซิว่าผมมีลูกธนูเยอะหรือเปล่าตอนนี้ มีอยู่ สองร้อย กว่าลูกนะฮะ เนี่ย มี สองร้อย กว่าลูก อ่ะ ก็ถือว่าโอเค เยอะใช้ได้เลย ผมจะล่าจิ้งจอกนะ จิ้งจอกเนี่ยเป็น เรียกว่าสิ่งที่มีไอเทมเยอะอีกอย่างหนึ่งพวกสัตว์เล็กนะฮะเนี่ยผมจะล่าจิ้งจอก ขั้นต้นเลย พอเราเล็งเสร็จแล้วเนี่ย เราไม่ต้องเล็งก็ได้ เราอย่างเงี้ยเตรียมตัว แล้วก็กดคลิกทีนึงยิง แล้วก็เล็งตาม อ่ะแค่นี้ก็ได้แล้วนะฮะ คลิก อ่า เล็งตามไว้อย่างงี้ อ่า เห็นไหม ยิง แล้วก็ทรงไว้ให้มันเป็นสีแดงๆอ่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เรียบร้อย แค่นี้ก็ได้แล้วครับ ดูอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน เมื่อกี้เห็นแดงๆแถวนี้แหละ อยู่ไหนเอ่ย จิ้งจอกน้อย อยู่ไหนวะ มีแต่ช้าง นี่ไง มันกำลังวิ่งอยู่แถวนั้นน่ะ ระยะนี้ถึงไหม อ่า ยังไม่ถึง อ่า ระยะนี้ได้ละ ธนูนี้มันยิงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ โอ้ โอ้ ไปไหน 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 โอ้ ไปไหน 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 อ้าว หลุดไปไหนวะ โอ้โห พลาดอย่างแรงเลยอะ เดี๋ยว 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 ขอแก้มือหน่อย มีสองตัวตรงนี้ นี่เรียบร้อย ไอ้ตัวหนึ่งไปไหนวะ นึกว่าตัวใหม่อะเนี่ย อ๋อ นู่นไง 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 นี่ นี่ เรียบร้อย นี่คือการล่าแบบง่ายๆนะฮะ การใช้ธนูเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะ นี่ผมเจอกล้วยด้วย กำลังสุกเลย เก็บไว้กินดีกว่า เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ได้วิธีการล่าแล้วนะฮะ การล่าจิ้งจอกเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ยากที่สุดแล้วนะ การล่าสัตว์ใหญ่เนี่ย ก็ถือว่ายากอย่างหนึ่ง เดี๋ยวผมสร้างธนูไว้ก่อนแล้วกัน เผื่อว่าธนูพัง ธนูมีสองแบบนะ มีแบบไม้แล้วก็แบบ อ่า กระดูก ซึ่งกระดูกก็ค่อนข้างหาวัตถุดิบยากหน่อย แต่แบบไม้เนี่ยจะยิงเบาแต่ว่าก็หาวัตถุดิบง่ายกว่านะฮะ มันยากตรงเชือกนี่แหละ อ่ะ ทำเชือกก่อน เดี๋ยวผมจะไปล่าช้าง แต่ตอนนี้ ธนูเราไม่พร้อม เพราะว่ามันใกล้จะพังละ ผมรอธนูแป๊บหนึ่งแล้วฮะ แล้วก็มาล่าช้างกัน อ่ะ ตอนนี้ได้แล้ว พร้อมแล้ว ลูกธนูพร้อม อ่า เหยื่อพร้อม แล้วก็เราก็พร้อมด้วย เอาตัวไหนก็ได้ครับ ตอนนี้ยังอยู่ระยะห่างเกินไป นี่ นี่ก็ ยิงมัน โดนละ โดนละ ยังไม่รู้ตัวมันไกล โอ้ มาแล้ว มาแล้ว เราถอยยิงนะฮะ ถอยยิงครับ อ่า ยิงแล้วถอยครับ ช้างมันจะวิ่งเร็วหน่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปกลัวมัน อ่า ธนูใกล้พังละ โอ้ พังไปหนึ่ง เอาไปยิงโดนตัวนี้เฉยเลย อืม ตัวนั้นไปละ มา ตัวนี้ก็ได้ เราต้องฆ่าทั้งสองตัวอยู่แล้ว นี่ นี่ ไม่โดน อือหือ ตัวนี้แล้วกัน ใกล้ตายแล้วตัวนี้ เรียบร้อยไปหนึ่งตัว กระดูกด้วยหนังด้วยนะฮะ แล้วก็ไขมันช้างอีกต่างหาก เออ มาสิ เอายิงไปไหนเนี่ย โอ้ มาแล้ว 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 อึ๊บ เรียบร้อย นี่นะฮะ การล่าช้างไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ เราก็ได้กระดูกได้เนื้อได้อะไรมา นี่ ล่าจิ้งจอกนี่ก็ มันจะหนีเราจิ้งจอกนี่ คือมันหนีเราไง มันนี่เหมือนช้างวิ่งมาหาเรานะฮะ จิ้งจอกจะหนีเรา เราต้องไล่ตามมันให้ได้ นี่ มันก็ไม่ยากนะฮะ เอาละ วิธีการล่าการยิงธนูมันก็ประมาณนี้แหละ ง่ายๆนะ การสร้างการคราฟอะไรต่างๆเนี่ย เราก็สามารถสร้างสามารถคราฟได้ด้วยตัวเองนะ ในที่แบบง่ายๆมากๆนี่ก็เป็นเครื่อง อ่า หลอมเหล็ก นี่ก็เป็นเครื่องทำอาหาร ตัดไม้ เครื่องทำหินต่างๆ บ้านมีสามลักษณะด้วยกันนะฮะ จะว่าสี่ก็ได้ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเป็นเต็นท์ อันนี้เป็น เป็นบ้านไม้อะ เป็นบ้านไม้ บ้านไผ่ ทำจากต้นไผ่ อันนี้เป็นบ้านหิน ทำจากหินล้วนๆ ตัวนี้ใช้วัตถุดิบเยอะมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานในการสร้างนะฮะ มาดูตัวผมแล้วกันว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ สำหรับตัวผมก็ไอเทมครบละ แต่มีอยู่ช่องหนึ่งเนี่ย ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่ามันเป็น มันเป็นอะไรนะ หาที่ใส่ไม่เจอเลย เราก็สร้างอันดีที่สุดนะฮะ สำหรับการใส่ก็ตัวนี้เลย ก็เกงตัวนี้ หมวกอันนี้ แล้วก็ถุงมืออันนี้ ประกอบร่างเข้าไป ส่วนวัตถุอุปกรณ์ก็ จำเป็นก็มีเบ็ดนะฮะ อ่า พวกนี้ก็พวกอื่นๆเนี่ยก็ใช้ทั่วๆไป ไม่ต้อง ไม่ต้องไปซีเรียสกับการใช้มันนะฮะ มันก็ใช้ได้เหมือนกันหมดแหละ แตกต่างที่รูปร่างแค่นั้นเอง ส่วนบ้านก็มีสามลักษณะที่ผมว่า หนึ่ง บ้านไม้ไผ่เนี่ย พวกเอาไม้ไผ่มาทำนะฮะ หรือลำอ้อยอย่างนี้แหละ มันคล้ายๆกัน แต่ลำอ้อยมาทำบ้านคงไม่ได้นะ ก็เป็นไม้ไผ่แล้วกัน แล้วก็บ้านจากไม้ ส่วนใหญ่ก็เป็นต้นไม้แล้วก็ไม้แผ่นกระดาน เต็นท์ก็เป็นพวกใบไม้กิ่งไม้แล้วก็ เชือกนะฮะ หลังคาตัวนี้ไม่สามารถสร้างด้วยตัวเองได้นะฮะ เพราะว่า ไอ้ดินเหนียวเนี่ย ไอ้ดินเหนียวเราหาหาเองไม่ได้ไง ไอ้ตัวทำหลังคาตัวนี้นะฮะ ต้องใช้ดินเหนียวนะ ดินเหนียวตัวนี้ไม่มีให้เราสร้างนะครับ เราต้องซื้อด้วยเงินในเกมนั่นแหละ แต่ว่าเราก็สามารถที่ดูโฆษณาแล้วก็ได้เงินส่วนนั้นมา หนึ่งโฆษณาต่อ ห้าเหรียญ แต่ว่าเราต้องดูเยอะว่ามันต้องมันซื้อหลังคาอะไรเนี่ยในราคา แปดสิบหก เหรียญนะฮะ ซึ่งผมก็ทำมาแล้ว ก็ได้หลังคาไอ้ตัวนี้มา อืม ซึ่งแพงมาก ไปดูกันว่าหลังคาเป็นยังไง เนี่ย หลังคาตัวนี้นะฮะ หายากมาก อืม บนบ้านผมก็ ขึ้นไปดูได้เลย โอ้ โอ้โอ้ ผมสร้างเตียงไว้แล้ว เราสามารถนอนได้ด้วยนะฮะ นี่ นอนได้ด้วย นอนแล้วจะหายหิวหรือเปล่าไม่แน่ใจ ลองนอนดีหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ ตื่นละ หมดไปครึ่งวัน <laughs> ไม่ได้อะไรเลย น่าจะแบบเรื่องผมเต็มอยู่นะ อ่า ทีนี้การ การสร้างบ้านก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะ เรา มันก็มีวิธีในการสร้างอยู่ ส่วนการหาวัตถุดิบก็ ไม่ได้ยากเช่นกัน ต้นไม้ก็จะได้กิ่งไม้ ได้ใบไม้ แล้วก็ได้ท่อนไม้ การมาทำไม้แผ่นกระดานก็เลยการสร้างไอเทมนี้ขึ้นมานะฮะ เราก็สามารถที่จะ สร้างแผ่นกระดานไม้อะไรต่างๆพวกนี้ได้นะฮะ เนี่ยแผ่นกระดานเนี่ยสร้างจากต้นไม้นั่นเอง ก็ไม่ได้ยากอะไร ทีนี้วัตถุดิบหนึ่งที่ค่อนข้างที่หายากจริงๆก็คืออ่าเถาวัลย์ที่มาทำเชือกนะฮะ แล้วก็หาตามพุ่มไม้หาตามพวกนี้แหละ เนี่ยก็จะได้มาเห็นไหมฮะ ไฟเบอร์เนี่ยนะฮะ ก็คือพวกเปลือกไม้พวกอ่าเถาวัลย์นะฮะ มาทำ เป็นเชือกนั่นเอง สำคัญมากสร้างธนูสร้างอะไรอย่างนี้นะ จำเป็นสุดๆ สิ่งที่สำคัญนะฮะสำหรับเกมเอาชีวิตรอดนี่ ก็คือการหาอาหารแล้วก็หาน้ำดื่มนะฮะ หาอาหารนี่ มันก็มีหลายวิธีด้วยกัน หนึ่ง การล่าก็เหมือนผมเมื่อกี้นี่ การล่าสัตว์ การตกปลา นี่ก็เป็นการหาอาหาร สอง ก็คือหาตามพืชนะฮะ เช่นต้นเนี้ย ต้นกล้วยเนี่ย แล้วก็สามารถที่เก็บกล้วยไปกินได้เนี่ย จะเห็นว่ามี มีลูกแล้วก็โอเค เก็บได้เลยนะ แล้วก็ได้กล้วยมา สองลูก สาม คือต้นมะพร้าว ดูว่าต้นไหนมีลูกแล้ว อืม ต้นไหนดี อ๋อ นี่นี่มันน่าจะมีลูกนะ นี่คือลูกมันใช่ป่ะ นี่ลูกมันแหละ ลอง ลองสับดู ตอนนี้ผมเอาที่ขุดดินนี่แหละมาสับ ดูซิว่าจะมีมะพร้าวให้เราไหม ดูมีลูกเต็มเลย ลูกหรือรังปลวกก็ไม่รู้นะ ลองดู ลองดู ต่อได้มาแล้วลูกหนึ่ง แสดงว่าต้นแบบนี้มี ลูกมะพร้าวอยู่นะ เอ้า พังซะแล้ว มันใช้งานผิดวิธีป่ะเนี่ย เราได้มาแค่ลูกเดียวนะฮะ เพราะว่าเราใช้เครื่องมือผิดวิธี แต่มันก็สามารถเป็นอาหารให้เราได้ เพราะว่าตัวนั้นน่ะ มันให้ทั้งน้ำให้ทั้งอาหารนะฮะ เนี่ยล่าสัตว์เล็กก็ได้ ถ้าเราไม่อยากไปล่าสัตว์ใหญ่เสี่ยงอันตราย เราก็ล่าสัตว์เล็กไป อ่ะ ทีนี้ก็ได้ละ ได้เนื้อหนึ่ง ได้หนัง ได้ เออ ได้หาง แล้วก็ได้หนัง ได้เนื้อด้วยนะฮะ กระดูกอีกต่างหาก นะ ได้เขี้ยวอีกต่างหาก โอ้โห ครบเลย แต่ถ้าเรา ไม่อยากไปไล่ยิง เราก็มาหาล่าปลาได้ นี่ ล่าปลาแล้วก็ คลิกไปเลย ปึ๊ก ปุ้ม รอ ปลาจ๋ามาแล้ว ก็ดึงลงมาได้ละสามตัว จบ นะฮะ ตกปลาเดียวได้ปลาสามตัว โอ้โห มันโคตรเบ็ดเลยเนี่ย เนี่ยได้ปลามาสามตัว อ่าสามตัวนี้เลย เบลเลอร์ปลากินดิบได้ด้วย โอ้โห แต่เนื้อผมโคตรเยอะ เอามาทำอาหารไว้ก็ได้นะฮะ สำหรับสัตว์ในเกมนี้ก็มีอยู่หลายอย่างนะฮะ ไล่ตั้งแต่หมาป่ากระต่าย ชะมด แรด ช้าง จระเข้ สิงโต โอ้โห มีเยอะครับ เยอะ เยอะมากเลย แต่ผู้ล่ามีอยู่ไม่กี่ตัว ผู้ล่าก็จะมี อ่า จระเข้กับ สิงโตแค่นั้นเองนะฮะ แต่ว่าก็เราคือเก่งสุดแล้วล่ะในป่าเนี้ย ผู้สัตว์อื่นก็ไม่ค่อยดุร้าย ช้างนี่ถ้าไม่โจมตีมันมันก็ไม่ทำอะไรเรานะฮะ ไปดูว่ามันทำอะไรเราไหม พี่ช้าง พี่ช้างไปไหนเนี่ย ตัวใหญ่มากเลย โอ้โห ดูตูดพี่ช้างสิ อื้อหือ รู้สึกว่าจะหนักตูดมากนะ ดูขาด้านหลังเนี่ย งอเชีย เนี่ย มันก็ไม่ทำร้ายเรานะฮะ เพราะว่าเราไม่โจมตีมันนั่นเอง แต่ว่าจระเข้กับสิงโตเห็นไม่ได้เลยวิ่งใส่เรา แต่วันนี้คง ไม่มีโชคในการพบสิงโตหรอก มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ สำหรับคนที่ไม่รู้นะ นี่คือหินนะครับ เราสามารถที่จะมาหาหินได้ตรงนี้ อ่า ง่ายๆเลย ขุดหินไป การขุดการตัดเนี่ย เราจะเอาอะไรก็ได้ที่เป็นอาวุธเนี่ย สามารถทำได้เหมือนกันหมดนะฮะ ไม่จำเป็นต้องเฉพาะทาง ไม่ใช่ว่าจะสับหินต้องเอาที่ขุดหิน ไม่ใช่นะฮะ เอาอะไรก็ได้ใส่ไปเลย ผมจะตามหา อ่า ผู้ล่าหน่อยนะ ว่าจะมีหลงเหลืออยู่ในป่าแห่งนี้ไหม เออ เราเจอกระต่ายแน่เลยว่ะ วิ่งจ้อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกระต่ายก่อนนะฮะ เราจะล่ากระต่ายกัน นี่ไง กระต่ายมาแล้ว อุ้ย วิ่งเร็วมากเลย มึงเจอ มึงเจอนักล่ามือหนึ่ง โดน โอ้วิ่งเร็วมากเลย โดนไหม อ่า เรียบร้อย ได้ด้วยนะ นี่โคตรเทพเลย นี่แหละเราเป็นนักล่าโคตรเทพนะฮะ เราได้อาหารละ ทีนี้เราต้องการไปดูน้ำครับ น้ำมันทำยังไง อ่า แล้วก็ ต้องสร้างนี่ขึ้นมาก่อน มันก็คือถังไม้นั่นเองนะครับ สร้างถังไม้ก็ไม่ยากอะไร ท่อนไม้กับเชือกก็ได้เป็นถังละ แต่ว่าผมสร้างไว้แล้วล่ะ สองอัน ผมก็จะมาใส่ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ เรียบร้อยพร้อม เราก็ไปหาแหล่งน้ำเลย จะเป็นน้ำทะเล น้ำจืด น้ำเค็ม น้ำสกปรก โสโครกอะไรก็สามารถที่เอามากินได้หมดนะฮะ เพราะว่าถังไม้ตัวนี้เป็นถังไม้วิเศษด้วย มันสามารถที่จะตักขึ้นมาแล้วทำเป็นน้ำบริสุทธิ์ได้เลยนะ คอยดูนะ ไม่รู้ว่าน้ำนี้ มันมีช้างมาขี้ใส่หรือเปล่า แต่เราก็จะตัก ปุ๊บ อ๋อ บอกว่า fresh water กลายเป็นน้ำสะอาดบริสุทธิ์เลยนะฮะ สดใหม่จากบ่อเลยทีเดียว แล้วก็ตักไว้เลย เยอะๆ อ่า หิวข้าวละ กินหน่อย โอ้ เกือบเต็ม อ่า มะพร้าวดีกว่า มะพร้าวดีกว่า ได้นิดหน่อยนะฮะ พอชีวิตรอดได้ กินน้ำไป โอเค แล้วก็สบายตัวแล้วตอนนี้ การสร้างบ้าน การสร้างของเนี่ย มันก็ มันก็มีอยู่แล้วอ่ะ วิธีการทำมัน การหาวัตถุดิบอะไรก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะฮะ แต่ว่าใครอยากรู้เกี่ยวกับวัตถุดิบอะไรก็สามารถถามได้นะว่าไอ้ตัวนี้หามาจากไหน อะไรยังไงอย่างเงี้ย แต่ช่วงแรกๆเนี่ยเราต้องการอย่างหนึ่งมากๆนะก็คือหิน บางทีเราใช้ทำเครื่องมือเราจนหมดไง ลืมไปว่าหินเอามาจากไหน ยังไง ถ้าเราไม่มีเครื่องมือสับ เราก็ไม่สามารถที่จะเอามาออกมาจากก้อนมันได้นะฮะ ฉะนั้นสิ่งที่เราควรมองหาก็คือไอ้ตรงซากกิ่งไม้ นี่คือต้นอ้อยนะ ต้นอ้อย เอาอ้อยมาทำเป็นบ้าน มาทำเป็นอาหารได้ เราก็มองหาพุ่มไม้ พุ่มซากกิ่งไม้ อันนี้ อันนี้จะแค่กิ่งไม้นะ แต่ว่าเราต้องการหิน เราต้องมองหาซากกิ่งไม้ที่กองอยู่บนพื้นนะ นี่แบบนี้นะ เนี่ยแบบนี้ ซากใบมงใบไม้พวกนี้ อาจจะมีหินอยู่ อ่ะ เราก็ได้หิน แล้วก็ได้เห็ดมาด้วยนะฮะ ได้อาหารมาด้วย คุ้มมากๆเลย ผมจะไปดูฝั่งโน้นแล้วกันว่าจะมีสัตว์ผู้ล่าหรือว่ามีสัตว์อันตรายที่อยู่บนเกาะนี้หรือเปล่า เพราะว่าถ้ามีเราก็ต้องรีบกำจัดมันนะ เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายกับเรานะครับ โอ้ ฝั่งนี้ยิ่งใหญ่มากเลย ไม่ใช่ที่เล็กๆเนี่ย เฮ้ย ข้างล่างมีตัวอะไรอยู่ ตะกุบตะกุบตรงนั้น เราลงไปดูนะฮะ อู้ ชันมากเลย อันตรายไหมเนี่ย ไม่เป็นไร เราโคตรแข็งแกร่ง ว้าย นี่มันตัวอะไรนะ ตัวชะมดปะ ไอตัวสีสีอ่ะ ตัวนี้ก็ไม่ใช่สัตว์ดุร้ายนะครับ จะไปไหนจ๊ะ ไม่พี่ยิงซะดีๆ ธนูเราไม่ค่อยดีนะฮะ อาจจะยิงหลายนัดหน่อย ประมาณสาม เอายิงไม่โดนละ อู้ ฝั่งนี้เยอะด้วย เรียบร้อย อ่ะ ก็ได้เหมือนกับหมาจิ้งจอกนะ คล้ายๆกัน แต่ตัวนี้มีไขมันเพิ่มมาด้วย แต่ผมก็ยังไม่รู้นะว่าไขมันเนี่ยจะเอาไปทำอะไรนะ ยังมองไม่เห็นประโยชน์มันเลย โอ้ ที่นี่เป็นทุ่งใหญ่มาก เราเจอไอ้เข้แล้วว่ะ เราไปล่าไอ้เข้กัน ถึงมันจะไม่แรง แต่ว่าไอ้เข้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นนะฮะ เราก็สามารถใช้หอกหรืออะไรพวกนั้นทำลายมันได้ครับ มันไปไหนแล้วล่ะ เคจ๋า พี่มาแล้ว เนินอย่างเงี้ยอันตรายนะ เผื่อมันดักอยู่ตรงเนินเราเสร็จเลย ปุ๊บ เอ้า เคไปไหนอะ เดี๋ยวก็ปีนเขาขึ้นไปเล่นบนเขานะ ตกเขาตายไปแล้วมั้งไง โอ้ ขึ้นไม่ได้ โอ้ ยังไง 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 มันอยู่ไกลเกินไป ว้าว เคสองตัวด้วย เคผัวเมียแน่เลย ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย มาแล้ว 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 โว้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 โดนด้วย โดนด้วย เราโดนมันกัดด้วยทีนึง ตายไปซะ ได้เคี่ยวหนังแล้วก็เนื้อ อื้อหือ เมีย เมียแก้แค้น เมียแก้แค้น เมียมาแก้แค้นให้ผัว มา มึงมา ซ้ำอีกทีนึง การล่าก็คือยิงไปถอยไปนะฮะ อย่าให้มันประชิดตัวเราได้ ไม่งั้นจะตายไม่รู้ตัวครับ ถ้ายังเจอสัตว์อื่นๆมากมายเนี่ย เช่นแรดหรือว่าฮิปโปหรือว่าสิงโตเนี่ย เราต้องออกจากเกาะของเรานะ โดยการใช้เรือพายไปนะ ตอนนี้เราก็บรรลุถึงเรื่องการล่าแล้วนะฮะ เอาละสำหรับใครมีข้อสงสัยอะไรสำหรับเกมนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอสอบถามได้เลยนะฮะ ถ้าผมรู้ผมก็จะตอบให้นะฮะ ถ้าผมไม่รู้ก็จะหาข้อมูลเพื่อมาตอบให้นะครับ เอาละฮะสำหรับ Survival Island Evolution นี้ก็เพียงพอจะเป็นแค่นี้แหละ ผมก็ขอขอบคุณมากเลยฮะสำหรับทุกการรับชมนะฮะ ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะฮะสำหรับทุกการติดตามนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ